เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่ 17 ขายหน้าท่านอ๋องแล้ว หวังว่าท่านอ๋องจะให้อภัยที่กระหม่อมโป้ปดมดเท็จ กระหม่อมเป็นคนหยาบกระด้าง นานๆถึงมีโอกาสได้สัมผัสสตรี แม้ค่ำคืนนี้จะยังอีกยาว แต่ก็ควรใช้ให้คุ้มค่ากับที่หนีบิดาออกมา คิ้วคมเข้มเลิกสูง ท่านอ๋องเห็นด้วยหรือไม่ เห็นท่าทางรีบร้อนของซ่งเทียนเหิง อู่ซั่วหยางบังเกิดความอยากรู้ อยากเห็นโฉมหน้าของสาวงามที่ถูกร่างสูงใหญ่บดบัง ดวงตาสีนิลมองข้ามไหล่คู่สนทนา ที่แท้ซ่งซื่อจือพบยอดพทูที่ถูกใจ มิน่าถึงได้ยอมถอยให้ข้าอย่างง่ายดายค่ำคืนดีงามหาได้มีบ่อย ข้าคงไม่รั้งซ่งซื่อจือให้เสียเวลา ถึงจะกล่าวเช่นนี้ สองเท้ากลับยังปักหลักที่เดิม ไม่มีทีท่าจะจากไป ด้วยมุ่งหวังจะดูหน้าเจ้าของเสียงกระชากแก่นวิญญาณให้สั่นไหวเมื่อครู่สักเล็กน้อย คุ้นเคยไฉนจึงรู้สึกคุ้นเคยยิ่ง ราวเสียงออดอ้อนออเซาะนั่นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน เป็นเสียงที่ตนเป็นเจ้าของ ครอบครองแต่เพียงผู้เดียว ครั้นได้ยินน้ำเสียงและการออดอ้อนนี้เป็นของผู้อื่น ความไม่สบอารมณ์พลันพาดผ่านจิตใจให้ขุ่นมัว ความจริงอาศัยเพียงร่างกายธรรมดา ซ่งเทียนเหิงก็บดบังร่างเล็กของหลิวหมิงยวนจนมิดแล้ว กระนั้นยามเห็นจุดประสงค์ในดวงตาอู่ซั่วหยาง ผู้สืบทอดตำแหน่งโหอย่างเขา อดไม่ได้ที่จะยืดตัวให้สูงขึ้นกว่าเดิม ท่านอ๋องทุ่มเงินไปหลายหมื่นตำลึง เพื่อแม่นางที่รออยู่บนชั้นสาม เสียงราบเรียบมาพร้อมการประสานมือคำนับ กระหม่อมน้อมส่งท่านอ๋องสู่บันไดแห่งความสุข กล่าวจบก็ผายมือไปยังบันไดทางขึ้นชั้นสาม เป็นการขับไล่ไสส่งคนที่ทั้งสุภาพทั้งนอบน้อม อู่ซั่วหยางไม่ใช่คนโง่ ใยจะดูเจตนาขับไล่ของฝ่ายตรงข้ามไม่ออก ชายหนุ่มซุกซ่อนความไม่พอใจภายใต้รอยยิ้ม กักเก็บอารมณ์ไม่ให้เผยออกมาระหว่างบทสนทนา แม้ซ่งเทียนเหิงจะพูดจาให้เกียรติอ่อนน้อมถ่อมตน วางตัวเหมาะสม สัญชาตญาณระวังภัยกลับบอกว่าไม่ใช่ คอยส่งสัญญาณเตือนให้ระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ซ่งเทียนเหิงจากเมืองหลวงไป3 ปี นิสัยใจคอเป็นเช่นไรมิอาจรู้ สมควรดูท่าทีไปก่อน เป็นมิตรเก็บไว้ใช้งาน เป็นอริค่อยหาวิธีกำจัดภายหลัง ไม่ว่ากระดานหมากจะเปลี่ยนไปในรูปแบบใด เขาเชื่อมั่นว่าสามารถควบคุมมันได้ ไม่รบกวนเวลาแห่งความสุขของซ่งซื่อจื่อเช่นกัน ขอตัว อู่ซั่วหยางยอมละสายตาจากหญิงสาวที่อยู่ด้านหลังซ่งเทียนเหิง หมุนตัวก้าวเดินไปยังบันไดชั้น3ขึ้นบันไดได้ครึ่งทาง ความรู้สึกติดค้างก็บีบให้เขาต้องเหลียวหลังกลับ จึงทันเห็นแผ่นหลังของสตรีที่เดินตามซ่งเทียนเหิงไป คุ้นเคย ความรู้สึกคุ้นเคยนี้อีกแล้ว นางคณิกาคนหนึ่งไฉนจึงกระตุ้นความเป็นเจ้าของของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า หออี้เหยาไม่ใช่สถานที่ที่เพิ่งมาเยือนหนแรก นางคณิการะดับต้นๆต่างเคยเห็นผ่านตา ฟังจากน้ำเสียงอันไพเราะ ดังกระดิ่งเงินใสกังวาน ความงดงามของสตรีผู้นี้ต้องไม่จัดอยู่ในระดับล่างอย่างแน่นอน เหตุใดเขาถึงไม่เคยพบ กลับเป็นซ่งเทียนเหิงที่คว้าเอาของดีไปครอบครองก่อนตน ท่านอ๋องมีอะไรหรือพะยะค่ะ องครักษ์คนสนิทเอ่ยถาม ยามเห็นคิ้วของผู้เป็นนายขมวดเข้าหากัน สืบประวัตินางคณิกาที่ไปกับซ่งเทียนเหิงมาให้ข้ารวมถึงการปรากฏตัวของเขาที่นี่ด้วยซ่งโหเข้มงวดกวดขันบุตรชายเป็นที่หนึ่ง มีหรือจะปล่อยให้ซ่งเทียนเหิงทำตัวเหลวไหล ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงวงตระกูล กระหม่อมรับบัญชา เช้าวันถัดมา หลิวหมิงยวนตื่นขึ้นมา ด้วยอารมณ์ไม่สู้ดีนัก มองสิ่งใดล้วนขวางหูขวางตา นอกจากจื่อร้าน ไม่มีสาวใช้คนใดกล้าเงยหน้าหรือหายใจแรง กระทั่งจะเคลื่อนไหวร่างกาย ยังต้องสังเกตสีหน้าผู้เป็นนายก่อน คุณหนู วันนี้อากาศดี ออกไปเดินเล่นที่สวนดีหรือไม่เจ้าคะ จื่อร้านเอ่ยชวน หลังปักปิ่นบนศีรษะให้ผู้เป็นนายเรียบร้อย ไม่คิดถามไถ่ที่มาของอารมณ์ขุ่นมัวที่เกิดขึ้น เพราะพอทราบสาเหตุอยู่บ้าง ในอดีต ทุกครั้งที่คุณหนูของนางพบซ่งซื่อจือ อารมณ์จะไม่ดีเช่นนี้เสมอ คืนที่ผ่านมา จื่อหรานแอบไปรอผู้เป็นนายที่ประตูหลัง ครั้นได้ยินเสียงสัญญาณเคาะประตู3ครั้ง นางไม่รอช้า รีบเปิดประตูทันที ทว่าคนแรกที่ได้เห็นหลังเปิดประตูกลับไม่ใช่คุณหนู แต่เป็นซ่งเทียนเหิง ซื่อจื่อจวนซ่งโห อีกฝ่ายไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงบอกให้นางรีบพาคุณหนูกลับไปพักผ่อน จากนั้นหมุนกายขึ้นควบขี่อาชาที่ลูกน้องจัดเตรียมไว้ให้ ไม่แม้จะเอ่ยคำร่ำลาคนที่ตนเองมาส่งสักคำ ส่วนคนที่ถูกเมินเฉย กระทืบเท้าเข้าจวนอย่างไม่สบอารมณ์ ความจริงระหว่างนั่งรถม้ากลับจวน ซ่งเทียนเหิงแทบไม่ได้พูดหรือทำอะไรเลย เพียงนั่งมองหลิวหมิงยวนผ่านแสงตะเกียง และการมองของเขานั่นเอง ที่ทำให้หญิงสาวรู้สึกอึดอัดไม่ชอบใจ เพราะสายตาของเขานั้นยากคาดเดาความหมาย เป็นสายตาที่หลิวหมิงยวนเกลียดที่สุด ให้ความรู้สึกเหมือนตนเองกำลังตกเป็นรอง ชาติก่อนหลิวหมิงยวนรู้เรื่องเกี่ยวกับซ่งเทียนเหิงน้อยมาก เพราะเหตุการณ์พลิกผันให้ต้องมาเจอกัน การรับมือเขาจึงเป็นเรื่องตึงมือ ด้วยไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเช่นไร รวมถึงต้องการอะไรจากนาง ในใจจึงได้แต่หวังให้หลังจากนี้ไม่พบเขาอีก หลิวหมิงยวนสำรวจตนเองผ่านคันช่อง เห็นทุกอย่างเรียบร้อย จึงยื่นมือให้จื่อหรานประคองลุกขึ้น เป็นจังหวะเดียวกับที่หน้าประตูมีคนมาเยือน เรียนคุณหนู นายท่านให้มาเชิญคุณหนูไปที่โถงรับรองเจ้าค่ะ หลิวหมิงยวนหันไปทางต้นเสียง พบว่าเป็นสาวใช้ในเรือนบิดา ท่านพ่อกลับจากประชุมเช้าที่วังแล้วหรือ เจ้าค่ะ กลับมาพร้อมแขก แขก ซ่งโหหรือ หลิวหมิงยวนพูดชื่อแขกโดยไม่ต้องคิด ตั้งแต่บิดากลับจากสนามรบ ท่านลุงผู้นี้ได้กลายมาเป็นแขกประจำของจวนเฉกเช่นอดีตอีกครั้ง วันใดเลิกประชุมเร็ว เป็นต้องมานั่งดื่มชา สนทนากับน้องชายต่างสายเลือดก่อนกลับจวนตนเอง และทุกครั้งบิดาต้องเรียกนางไปคารวะอีกฝ่าย ไม่ใช่เจ้าค่ะ เป็นชินอ๋อง ดวงตาหลิวหมิงยวนเข้มขึ้น ยามได้ยินคำว่าชินอ๋อง ทั่วทั้งร่างแผ่กลิ่นอายเย็นเยียบหน้าประหวั่นพรั่นพรึง ส่วนลึกไม่ได้รู้สึกประหลาดใจกับการมาของเขา นางคาดการไว้อยู่แล้ว วันปักปิ่นสารไมตรีไม่สำเร็จ ช้าเร็วต้องหาเหตุผลไปมาหาสู่ ล่อลวงนางให้เดินเข้าสู่กระดานหมากแห่งความตายที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ไม่มีวัน คนเราโง่งมครั้งเดียว เพียงพอให้จดจำไปตลอดชีวิต นับประสาอะไรกับนางที่ตายเพราะมันมาแล้วชาติหนึ่ง ฝากไปเรียนท่านพ่อว่าข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่สะดวกรับแขก สาวใช้ช้อนตามองดวงหน้างดงามที่มีเลือดฝาดของคุณหนู กลิ่นอายหนาวเหน็บที่สัมผัสได้ สั่งให้นางปิดปากเงียบ อย่าได้เอ่ยอะไรที่ไม่ควรเอ่ยออกมา มิเช่นนั้น วันนี้อาจได้ลิ้มรสเลือดในปากของตน คุณหนูโปรดพักผ่อนให้มากๆ บ่าวจะกลับไปเรียนนายท่านให้เจ้าค่ะ คุณหนูไม่สบาย ดูท่าจะไปเดินเล่นในสวนไม่ได้แล้ว นั่งเล่นศาลาข้างเรือนเถิดเจ้าค่ะ จื่อหรานจะไปจัดเตรียมชากับของว่างมาให้ จื่อหรานแจ่มแจ้ง คุณหนูของนางไม่ใช่ไม่สบาย ทั้งหมดเป็นเพียงข้ออ้างในการไม่พบแขก จึงเปลี่ยนสถานที่สูดอากาศบริสุทธิ์เป็นบริเวณเรือนพำนักแทน ป้องกันการพบเจอแขกที่ไม่อยากต้อนรับโดยบังเอิญ วันก่อนคุณหนูบ่นเหงา เช้านี้บังเอิญมีลูกแมวพลัดหลงมา จือหรานผ่านไปเห็น จึงขอพ่อบ้านนำมันมาเลี้ยง คุณหนูอยากเห็นหรือไม่เจ้าคะ ตัวของมันทั้งอ้วนทั้งกลม มีขนสีขาวปุกปุย ไม่ต่างจากกระต่าย ยามนี้กำลังนอนขี้เกียจอยู่ในศาลา การปรากฏตัวของอู่ซั่วหยางทำอารมณ์หลิวหมิงยวนขุ่นมัวถึงขีดสุด ถึงขั้นที่ว่าไม่แยแสคำเชิญชวนออกไปผ่อนคลายอารมณ์ด้านนอกของจื่อหราน จวบจนได้ยินคำว่าลูกแมว ความเครียดแค้นชิงชังเสมือนเกลียวคลื่นซัดสาดกลางอกพลันสลาย ไร้คำพูดจา นางเร่งสาวเท้าไปยังศาลาข้างเรือนทันที ทิ้งสายลมหอบหนึ่งให้ปะทะใบหน้าสาวใช้คนสนิท จื่อหรานยืนงงงวยด้วยตามอารมณ์ผู้เป็นนายไม่ทัน เสี่ยวไป เป็นเสี่ยวไป หยดน้ำตาไหลกิ้งผ่านสองแก้ม หลิวหมิงยวนยืนมองลูกแมวสีขาวตัวอ้วนที่อยู่ในกรงบนโต๊ะหินกลางศาลา สองขามิอาจก้าวเดินไปข้างหน้า กลัวสิ่งที่สะท้อนม่านตาอยู่ในขณะนี้จะเลือนหายกลายเป็นหมอกควัน เสี่ยวไปคือสัตว์เลี้ยงที่บุรุษนิรนามนำมามอบให้นางเลี้ยงคลายเหงา เป็นแมวที่นางรักเอ็นดูที่สุด เพราะมันทั้งฉลาดและขี้อ้อน ทุกครั้งที่นางอารมณ์ไม่ดี มันจะกระโดดขึ้นมาบนตัก นอนกิ้งไปกิ้งมา เอาหัวถูไถคอเคลีย กัดนิ้วนางเบาๆ จากนั้นส่งเสียงร้องเหมียวเหมียว เพียงเท่านี้ก็ทำให้นางอารมณ์ดี ลืมเลือนเรื่องขุ่นเคืองใจทั้งหมดในชั่วพริบตา นางกับเสี่ยวไปตัวติดกันตลอดเวลา ไม่ว่านางอยู่ที่ใด เสี่ยวไปต้องอยู่ที่นั่น กระทั่งแต่งเข้าจวนชินอ๋อง นางก็ไม่ลืมพกเสี่ยวไปไปด้วย สุดท้ายไม่นึกเลย สถานที่แห่งนั้นจะเป็นสถานที่ที่ทำให้นางกับเสี่ยวไปต้องพรากจากกันชั่วนิรันดร์ เป็นฝันร้ายที่ยากลืมเลือน เป็นความเสียใจที่มิอาจบรรยาย เสี่ยวไป เป็นเจ้าจริงๆใช่หรือไม่ น้ำเสียงหลิวหมิงยวนสั่นเครือปนสะอื้น กลางอกปวดร้าว ยามนึกถึงภาพการตายอย่างอนาถของเสี่ยวไป นางเช็ดน้ำตาบนใบหน้า เพื่อให้เห็นลูกแมวน้อยในกรงอย่างชัดเจน หญิงสาวไม่รอช้าถลันตัวเข้าไปเปิดกรงพร้อมอุ้มมันออกมา เจ้าแมวน้อยสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นคุ้นเคย แลบลิ้นเลียใบหน้าเจ้านายของอ้อมแขนที่อุ้มมันไม่หยุด เรียกเสียงหัวเราะคิกคักให้ดังไปถึงนอกศาลา จื่อหรานที่เดินตามมาเห็นภาพนี้เข้าพลันมีรอยยิ้ม ในที่สุดผู้เป็นนายก็อารมณ์ดี นับว่าของขวัญชิ้นนี้มาได้ถูกจังหวะเวลา แม้แต่อารมณ์ดำมืดที่เกิดจากการปรากฏตัวของชินอ๋องยังขจัดได้อย่างหมดจด จื่อหรานไม่รู้ว่าระหว่างชินอ๋องกับคุณหนูของนางมีเรื่องบาดหมางอะไรกัน แต่สิ่งหนึ่งที่นางรับรู้ นั่นคือคุณหนูของนางไม่คิดอยู่ร่วมโลกกับอีกฝ่าย มีชินอ๋องไม่มีคุณหนู มีคุณหนูต้องไม่มีชินอ๋อง ชอบหรือไม่เจ้าคะ จื่อหรานยอบกายนั่งยองๆข้างคุณหนูที่นั่งหยอกเย้าเจ้าลูกแมวน้อยอยู่บนเก้าอี้หินอ่อน หลิวหมิงยวนส่งยิ้มพลางพยักหน้า
จือหรานทำหน้าครุ่นคิด ลูกแมวยังไม่มีชื่อ ต่อไปเราควรเรียกมันว่าอะไรดีเจ้าคะ เสี่ยวไป ชื่อของมันคือเสี่ยวไป หลิวหมิงยวนไม่แม้จะเสียเวลาขบคิด นางมั่นใจว่าลูกแมวตัวนี้คือเสี่ยวไปของนางในชาติก่อน ทันใดนั้นนางรีบพลิกขาทั้งสี่ของมันตรวจหาของบางอย่าง จือหราน ยามเจ้าพบเสี่ยวไป บนตัวของมันมีอะไรติดมาด้วยหรือไม่ จือหรานลุกขึ้นรับชุดน้ำชากับของว่างจากสาวใช้ในเรือน ไม่มีเจ้าค่ะ คุณหนูกำลังหาอะไรอยู่หรือเจ้าคะ เห็นการสำรวจตรวจตราอย่างละเอียดถี่ถ้วนบนตัวลูกแมวของผู้เป็นนาย ความประหลาดใจพลันฉายชัดบนใบหน้า หลิวหมิงยวนเงียบไปชั่วอึดใจ ความยินดีที่ได้พบสัตว์เลี้ยงแสนรัก ถูกความผิดหวังเข้าแทนที่ ในเมื่อมีไมตรี ไฉนจึงไม่ยอมแสดงตัวออกมา กระทั่งอักษรครึ่งตัวยังไม่ยอมตวัดขีดเขียนให้นาง น่าโมโห ช่างน่าโมโหยิ่ง เสี่ยวไปสัตว์เลี้ยงแสนรู้ จับคลื่นอารมณ์ของเจ้านายคนใหม่ได้ จึงตะกายขึ้นไปถูไถใบหน้ากับอีกฝ่าย แกว่งหางเล็กน้อย ส่งเสียงร้องราวต้องการบอกว่าอย่าได้ขุ่นเคืองเจ้านายเก่าของมัน ดูท่าเสี่ยวไปจะชอบคุณหนูอย่างยิ่ง ยามจือหรานพบมัน มันแทบไม่ยอมให้จือหรานเข้าใกล้ จำต้องหากรงมาให้มันอยู่ มิเช่นนั้นมันจะทำร้าย รวมถึงทุกคนที่คิดเข้าใกล้ แต่กับคุณหนูไม่เพียงไม่ทำร้าย ยังรู้จักออดอ้อนออเซาะ นับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ฉลาด รู้ว่าควรประจบเอาใจผู้ใดจึงจะสุขสบาย หลิวหมิงยวนอมยิ้ม จับเสี่ยวไปที่เริ่มซุกซนให้นอนอยู่นิ่งๆบนตัก สายตาที่มองมันเต็มไปด้วยความรักเอ็นดู เสี่ยวไป ต่อไปพี่สาวจะดูแลเจ้าอย่างดี ไม่ให้เจ้าได้รับความไม่เป็นธรรมอีก เสี่ยวไปขดตัวเป็นก้อนกลม หลับตาพริ้ม ภายใต้ฝ่ามือเนียนนุ่มที่ลูบตามลำตัวอย่างอ่อนโยน คุณหนู ท่านโหมาเจ้าค่ะ จือหรานวางถ้วยชา เอ่ยรายงาน หลิวหมิงยวนอุ้มเสี่ยวไป ลุกขึ้นรอต้อนรับบิดา ท่านพ่อ สาวใช้บอกว่าหยวนเอ๋อไม่สบาย พ่อจึงมาเยี่ยมดูอาการ ไม่สบายใหญ่ไม่พักผ่อนอยู่ในห้อง ออกมาตากลมเช่นนี้ใช้ได้ที่ใดกัน เสียงอ่อนโยนเอ่ยตำหนิอย่างไม่จริงจังนัก เข้าไปประคองบุตรสาวให้นั่งลง จากนั้นทิ้งตัวลงเก้าอี้ด้านข้าง ส่งแขกแล้ว เหตุใดท่านพ่อยังไม่เลิกพายเรือตามน้ำอีก หลิวหมิงยวนรินชาส่งให้บิดา แต่ไหนแต่ไร ท่านพ่อไม่ชอบให้หยวนเอ๋อยุ่งเกี่ยวกับคนในราชวงศ์ คำว่าไม่สบายของหยวนเอ๋อ ท่านพ่อย่อมเข้าใจความหมายมากกว่าผู้ใด หลิวหย่งหลินหัวเราะอารมณ์ดี รับถ้วยชาจากบุตรสาวขึ้นมาสูดดม กลิ่นหอมของมันพาให้จิตใจสงบ ยามลิ้มรสยิ่งรู้สึกได้ถึงความปลอดโปร่ง ชินอ๋องมาเยือนด้วยธุระใดหรือเจ้าคะ เกี่ยวกับหยวนเอ๋อใช่หรือไม่ ถ้วยชาถูกวางลง หลิวหยงหลินมองบุตรสาวอย่างชื่นชม
หยวนเอ๋อของพ่อ ข้าเดาได้แม่นยำราวตาเห็น ชินอ๋องมาเพราะเจ้าจริงๆ อีก3 เดือนจะเป็นวันคล้ายวันเกิดพี่สาวเจ้า ฝ่าบาททรงพระราชทานงานเลี้ยงที่สระเซียวเหยา ชินอ๋องเห็นเจ้ามีความสามารถด้านการออกแบบอาภรณ์จึงอยากให้ช่วยตัดเย็บอาภรณ์ให้ฉินไท่เฟยใช้สวมใส่ไปงาน
หลิวหมิงยวนหลุบตามองเสี่ยวไป เห็นภาพทับซ้อนเจ้าก้อนกลมขาวตัวนี้นอนจมกองเลือด จากสัตว์สีขาวเปลี่ยนเป็นสีแดง ร่างแหลกเละจากการโดนของแข็งทุบตี ริ้วคลื่นสลับซับซ้อน โหมแรงในดวงตาดำขับ ที่เด่นชัดสุด เห็นทีจะเป็นระลอกคลื่นแห่งความคับแค้น อาภรณ์ของเชื้อพระวงศ์ระดับสูง อยู่ภายใต้การดูแลของกองอาภรณ์ ชินอ๋องไม่เรียกกองอาภรณ์ แต่วิ่งมาหาหยวนเอ๋อ เห็นได้ชัดว่ามีเจตนาแอบแฝง
ในเมื่ออ่านจุดประสงค์ออก พ่อขอเสนอให้ปฏิเสธ มิเช่นนั้น อีกฝ่ายอาจตามพัวพันไม่เลิกรา
หากการปฏิเสธเป็นเรื่องง่ายได้ ชินอ๋องคงไม่ตามท่านพ่อมาถึงจวน ด้วยนิสัยของท่านพ่อ มีหรือจะไม่หาเหตุผลปฏิเสธแทนหยวนเอ๋อ เป็นเขาที่ไม่ยินยอม คิดอยากมาถามหยวนเอ๋อด้วยตนเอง ใช่หรือไม่ หลิวยงหลินพยักหน้า นับวันความคิดความอ่านของบุตรสาวจะลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ
พรุ่งนี้จะส่งมาเอาคำตอบ
หลีกหนีไม่พ้นย่อมต้องเผชิญ ท่านพ่อคิดเห็นเช่นไร
หยวนเอ๋อ พ่อยังยืนยันความคิดเดิม นั่นคือไม่ต้องการให้เจ้ายุ่งเกี่ยวกับคนในราชวงศ์ จิตใจพวกเขาแต่ละคนยากแท้หยั่งถึง ไม่เว้นแม้กระทั่งฝ่าบาท ความรักความโปรดปรานเกิดจากผลประโยชน์ ไม่มีความจริงใจแม้แต่เศษเสี้ยว วันใดที่พระองค์รู้สึกว่าตระกูลหลิวเป็นภัยคุกคามราชบัลลังก์ คิดหรือว่าความจงรักภักดีจะช่วยให้รอดพ้นหายนะ กษัตริย์รับสั่งให้ขุนนางตาย ขุนนางมิอาจไม่ตาย
หลิวหมิงยวนคล้ายจมสู่ห้วงอดีต หากจำไม่ผิด ถ้อยคำเหล่านี้คือคำพูดที่บิดาเคยพูดกับนางในตอนที่ประกาศกร้าวจะแต่งให้กับอู่ซั่วหยาง เวลานั้นนางแทบจะไม่ขบคิด ร้องไห้โวยวายว่าบิดาไม่รัก ไม่เห็นแก่ความสุขของลูก บุตรอกตัญญูอย่างนาง ต่อให้คุกเข่าโขกศีรษะแทบเท้าบิดามารดาจนตาย ก็ไม่น่าให้อภัย ขอบตาและปลายจมูกพันแสบร้อน หลิวหมิงยวนถือโอกาสที่น้ำตายังไม่ไหล เอียงตัวพิงศีรษะกับบ่ากว้างของบิดา มือข้างหนึ่งก่อเกี่ยวท่อนแขนกำยำ ท่านพ่อวางใจ หยวนเอ๋ยยินดีอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ดีกว่าต้องแต่งเข้าราชวงศ์ เรื่องที่ท่านพ่อเป็นกังวล หยวนเอ๋อกระจ่างแจ้งแก่ใจ บุตรเขยตระกูลหลิว ย่อมต้องให้หลิวโหเป็นผู้พิจารณา
พูดแล้วห้ามคืนคำ
หลิวโหคือผู้พิจารณา ส่วนผู้ตัดสินใจคือคุณหนูรองหลิวเจ้าค่ะ น้ำเสียงกระตือรือร้น แฝงความในทำให้หลิวหมิงยวนต้องรีบสร้างบันไดให้ตนเองใช้หลบหนียามคับขัน หาไม่แล้วประโยคต่อไปที่ได้ยินคงไม่พ้นมีคำว่าซ่งเทียนเหิงรวมอยู่ในนั้น ไม่รู้ซ่งเทียนเหิงใช้วิชามารอะไรล่อลวงบิดาของนาง ท่านถึงได้หลงไหลคลั่งไคล้อยากได้มาเป็นบุตรเขยนัก ตระกูลหลิวกุมกำลังทหารครึ่งหนึ่งของแคว้น ตระกูลซ่งก็กุมกำลังทหารครึ่งหนึ่งเช่นกัน สองตระกูลเกี่ยวดองจะต่างอะไรกับการรวมทหารทั้งแคว้นเป็นหนึ่งเดียว เพียงคิดคำว่ากบฏก็ลอยวนอยู่เหนือจวนหลิวโหกับจวนซ่งโหแล้ว ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดยอมปล่อยผ่านเรื่องสะเทือนฟ้าสะเทือนดินสั่นคลอนบัลลังก์เช่นนี้ไป เกรงว่ายังไม่ทันแลกเทียบชะตาทั้งสองตระกูลคงได้รับราชโองการประหารทั้งตระกูลเสียก่อน ชาติก่อนการแต่งงานของนางชักนำโทษกบฏมาสู่ตระกูล ชาตินี้นางจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำระหว่างนางกับซ่งเทียนเหิงไร้วาสนาตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านพ่อ ตระกูลหลิวเกี่ยวดองกับตระกูลซ่งร้ายแรงยิ่งกว่าลูกแต่งเข้าราชวงศ์ลูกคิดได้ ไฉนท่านพ่อจะคิดไม่ได้ ไหนเมื่อรู้ว่าเป็นหายนะ เป็นเพศภัยใหญ่หลวงทำลายวงตระกูล เหตุใดยังนำมาล้อเล่นอีก ไม่กลัวเรื่องลอยไปเข้าหูอัครเสนาบดีเกา จากนั้นนำไปยุยงฝ่าบาท ให้เกิดความหวาดระแวง ในตัวท่านพ่อกับท่านลุงตงหยางหรือ
ถึงไม่มีเรื่องเกี่ยวดองสองตระกูลจิ้งจอกเฒ่านั่นก็หาเรื่องอื่นมาเล่นงานพ่ออยู่ดี เอาล่ะไม่พูดเรื่องนี้แล้วยวนเอ๋อไม่ถูกใจไหนเลยจะมีการแต่งงานพ่อต้องการให้ยวนเอ๋อเลือกความสุขในชีวิตด้วยตนเองไม่ชอบไม่แต่งบุตรสาวคนเดียวพ่อเลี้ยงดูได้
สายธารแห่งความอบอุ่นไหลผ่านกลางอก หลิวหมิงยวนกอดแขนบิดาแน่นขึ้น หยวนเอ๋อรู้สึกอิจฉาท่านแม่เสียแล้วที่ได้แต่งให้บุรุษที่ดีอย่างท่านพ่อ หลิวหยงหลินหัวเราะให้กับคำพูดเยินยอของบุตรสาว
คำพูดเจ้าอย่าให้ผู้ใดได้ยินเชียวหาไม่แล้วอาจถูกหัวเราะเยาะตอนนั้นแม่เจ้าตอบรับการสู่ขอของพ่อผู้คนทั้งแผ่นดินไม่ว่าชายหรือหญิงต่างพากันอิจฉาพ่อไม่มีผู้ใดอิจฉาแม่เจ้าสักคนเจ้าถือเป็นคนแรกรู้หรือไม่
ท่านพ่อของหยวนเอ๋อดีขนาดนี้หยวนเอ๋ออิจฉาท่านแม่ถูกแล้ว
พ่อดีจริงแต่แม่ของเจ้าดียิ่งกว่า
หลิวหมิงยวนย่นจมูกรู้สึกหมั่นไส้ในความรักของบิดาที่มีต่อมารดาขึ้นมากระทันหันเสียงหัวเราะของบุรุษผู้เป็นเจ้าของจวนดังลั่นศาลาพาให้คนได้ยินมีรอยยิ้มตาม
สรุปว่าหยวนเอ๋อจะตอบรับธุระของชินอ๋อง
หลังหยุดหัวเราะ หลิวยงหลินวกเข้าเรื่องสำคัญที่ตนกับบุตรสาวสนทนาค้างไว้ หลิวหมิงหยวนเลื่อนศีรษะกลับจากไหล่บิดา ชินอ๋องมาร้องขอถึงหน้าประตู หากพวกเราปฏิเสธแล้วมีคนนอกล่วงรู้ ตระกูลหลิวคงไม่พ้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ให้เกียรติราชวงศ์ พรุ่งนี้ยามชินอ๋องเสด็จมาเอาคำตอบ ท่านพ่อช่วยตอบรับแทนหยวนเอ๋อเป็นใช้ได้ มาสองครั้งไม่พบสองครั้ง ถือเป็นคำตอบจากหยวนเอ๋อว่าไม่ต้องการสารไมตรีที่ชินอ๋องทรงหยิบยื่นให้ การตัดเย็บอาภรณ์ให้ฉินไท่เฟยเป็นการทำตามหน้าที่ไม่มีความรู้สึกใดเคลือบแฝงแม้แต่น้อย
ได้ พรุ่งนี้พ่อจัดการให้ ยังมีอีกเรื่องที่พ่อต้องเตือนเจ้า ฉินไท่เฟยถือเป็นสตรีที่รับมือยากผู้หนึ่ง เจ้าต้องระมัดระวังตัวยามอยู่ต่อหน้านาง
นิสัยอดีตแม่สามีไม่มีผู้ใดกระจ่างแจ้งถึงแก่นวิญญาณเท่าหลิวหมิงยวนอีกแล้ว ดวงตาลึกล้ำหลุบต่ำประสานสายตากับเสี่ยวไปที่เงยหน้ามองนางพอดี หยวนเอ๋อทราบแล้วเจ้าค่ะ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ